มะรุม ผักพื้นบ้านไทยที่มีความอร่อยไม่น้อยหน้าผักอื่นๆ แถมยังกินดีได้สุขภาพด้วย ทั้งรักษาอาการหวัด เบาหวาน บำรุงสายตา และลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ทำอาหารไทยๆ เช่น แกงส้ม ซดน้ำร้อนๆ กับข้าวสวย หุงสุกใหม่ๆ อร่อยแทบไม่อยากวางช้อน อายุการเก็บรักษา สามถึงห้า วันในอุณหภูมิห้อง และ สี่ถึงสิบ วันสำหรับการแช่ในช่องแช่ผักของตู้เย็น การเก็บรักษาผ้าชุบน้ำหมาดๆห่อไว้ หรือแช่นะคะในช่องแช่ผักของตู้เย็น เมนูที่น่าสนใจ แกงส้มมะรุม แกงคั่วมะรุม และแกงเหลืองมะรุม เก้า หัวปลีค่ะ ส่วนประกอบของต้นกล้วยที่สามารถนำมาทำอาหารกินได้แถมอร่อย กินง่าย กินดิบก็ได้ กินสุกก็ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วย